ครับหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จ เมื่อวานตอนมืดค่ำครับผมเดี๋ยว วันนี้ แสงแดดดีครับผมเอาออกมาตากแดดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู ฝากระโปรงที่พ่นไว้ เมื่อคืนนี้ครับ สีดำสดใสเลยครับผม ตอนนี้แสงลงแล้ว เนียนเลยครับ แทบไม่ต้องขัดหยาบเลยครับผม สีดำใสมากเลย ก็รอเจ้าของมาเอากลับบ้านครับผม <laughs> ก็เอาออกมาตากแดดเมื่อกี้ผมก็ <coughs> อันนี้ก็คืองานเรายัง ไม่ได้ขัดหยาบนะครับผม สีใส แลกเกอร์ใสมากเลยครับ <coughs> ไม่มีผิวเปลือกส้ม คือถ้าขัดเล็กน้อย <coughs> ถ้าไม่ซีเรียสก็ใส่ได้เลยครับผมก็แทบไม่ต้องไปขัด แต่ถ้าขัดหน่อยมันก็จะดูสวยกว่านี้อีกครับ หลังจากที่เมื่อกี้เอาออกมาประกอบ มือเปิด ก็เอาออกมาตากแดดเลย ออกมาตากแดดเสร็จก็ <coughs> เคลือบด้วยน้ำยา สาม เอ็ม ครับผม <coughs> ใช้ผ้าไมโคร กับน้ำยา สาม เอ็ม ขัดออกมาหล่อเลย เงาวิ้ง เงาวิ้งแน่ สีดำสุดสวย สีดำลอยได้ โอเค สวยงาม แสงลงทุก มุกลอยทุกจุดเลยครับ เรียกเม็ดมุกอย่างสวยเลยครับ ขั้นตอนที่ผมพ่นก็บอกอยู่ในคลิปที่แล้วอยู่แล้วครับผม ลองเอาไปทำดูครับ สูตรนี้สวยแน่นอน โอเคนะครับผม บ๊ายบาย